อันนี้เราจะมาเช็คตัวหัวแก๊สตัวนี้นะครับก่อน แพ็คจะส่งให้ลูกค้าตัวนี้ เป็นชุดหัวแก๊สสแตนเลสครับ ลูกค้าเอาไปประยุกต์ใช้กับเครื่องเก่า โอเค ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับตัวนี้ ช่องอากาศตรงนี้ต้องเปิดให้สุดครับ ไฟที่ได้จะเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ สำคัญที่สุดสำหรับการทำป๊อปคอร์นคือความแรงไฟครับ ส่วนมากที่ไหม้กันก็คือความแรงของแก๊สไม่พอ รองลงมาคือระบบกวนไม่ดีครับ แต่สำคัญสุดคือระบบไฟ โอเคครับ